โอเคครับเราไปดูการแสดงที่มีชื่อชุดว่า จี บี จี บี นะครับเป็นผลงานสร้างสรรค์ของนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับซึ่งโพสต์ไปโดยช่อง photographerdd โดยพี่เก๋ช่องนี้เป็นช่องที่มีคลิปวิดีโอมากมายแล้วก็รับถ่ายทำวิดีโอทางด้านนาฏศิลป์และการแสดงด้วยเราไปชมกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดง ขอบคุณครับคุณคณิสรดูทุกภาคน่ารักมากฝากกดแชร์ด้วยจ้ะไป
และแขกผู้มีเกียรติ
เพื่อนๆเอางี้นะเนี่ยคือครูจี๊ปก็ชื่นชม เอฟ ซี ฝั่งอีสานบางคนนะ เอฟ ซี อีสานบางคนครูจี๊ปเปิดใต้ก็ดูใต้เปิดเหนือก็ดูเหนือดูกลางเหมือนเราดูไปด้วยกันนะครับแต่ถ้าอันไหนเอ้ยเราไม่สะดวกดูจริงๆอยากจะไปทำนู่นทำนี้ครูจี๊ปก็ไม่ได้บังคับเนาะเพราะว่าการมาดูมันก็เป็นความสมัครใจของทุกคนนะครับแต่อยากให้ทุกคนใจเย็นๆแล้วก็แบบไม่ไม่น้อยอกน้อยใจกันนะครับวันนี้ไม่ได้กินโซจูนะครับวันนี้กินเป็นกาแฟนะครับไปไปชมกันโล
ดิฉันนางสาวของการที่มีเอกรูปแบบการแต่งช่วงที่สอง
ไป อืม กลิ่นอายความเป็นคาบสมุทรลอยมาเลย อ่าเป็นเหมือนฉากเป็นเหมือน เป็นเหมือน เป็นเหมือนงานเต้นรำโอ้ ตุ๊ดแล้วพอส จังหวะดีทุกคนดู การทำโชว์นี้ แต่แสงมืดไปหน่อยนะลงละครวังหน้าเนี่ย มีความเป็นมาลายูหนึ่งใช่ เสื้อผ้าอาภรณ์เขามีความเป็นอะไรนะบ้าบ่ายาย่าอะไรบ้าบ่ายายาเหรอ รักแรงแค้นเหย่าผีฟ้าใจเย็นๆนะทุกคนที่คอมเมนต์มากราบขออภัยนะครับคุณจิ๊บกราบขออภัยกราบขออภัยแบบพิมพ์ริพายเลย ถ้ายังไม่ได้รีแอค อันนี้มันเจ้ามิกปะเนี่ย หรือไม่ใช่ดูผิด อืมจังหวะการแบบ เออ ดูโชว์ของบัณฑิต มันมีความเป็นร่วมสมัยเหมือนดูละครเพลงเหมือนดู musical เหมือนดู dance ที่แทรกอยู่ใน musical ละครเวที ลีลามีความแบบ ยั่วยวนโพกเพิกแบบเต็ม โอ๊ยผ้ามันวางอยู่บนไหล่ได้ยังไงไม่หล่นอะเลิศอะ มีความแดนเซอร์มีความเก๋ไก๋ ทรงผมก็คือตัชนะฮะ สวัสดีครับคุณจิ๊บสวัสดีครับ เออดูดูคือมันมีความเป็นบอลิวูดอะทุกคนมันมีความเป็นเหมือนแบบหนังอินเดีย มีความเป็น musical เป็นละครอะนะโชว์ของบัณฑิตอะ บัณฑิตวังหน้า เนี่ยมันมีความแบบ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือที่เราเห็นได้ในโชว์ของบัณฑิตพัฒนศิลป์คือ skill skill หรือทักษะ คือนักแสดงเขามีทักษะ ทักษะ แบบ เด็กนาฏศิลป์ที่เรียน ร่วมสมัย ผู้ชายของฉัน เออเป็นเหมือนแบบงานเต้นรำ มา เกี่ยวพาราสีกันเจอเจอกันระหว่างชายหญิง ชุดเขาก็มีความแบบ คาบสมุทรมาลายูเป็นบะบะยะหยาเป็นภูเก็ตเป็นสิงคโปร์เป็นมาเลเซียนะ <laughs> ฉันชอบคอมเมนต์ของยายดรีมว่ะเพลงเหมือนงองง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 ู <laughs> เพลงงงงงงูมากเออเลิศใช่ลูก เออ เออ มีความเป็นแบบ เต้นรำเป็นแบบ social dance square dance แต่ก็แอบคิดเหมือนกันนะว่า อันนี้ คิดแบบ แบบ เป็นกลางแล้วไม่เอออวยมากเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอะไรๆคุณจิ๊บก็ชมไปหมด ถ้าเป็นการเล่าเรื่องราวในอดีต จะเป็นไปได้ไหมว่าคนสมัยก่อนเขาเต้นแบบนี้จริงไหม หรือเป็นจินตนาการแล้วก็การ choreograph เพิ่มเติมให้มัน มีความเผ็ด ให้มันมีความแซ่บให้มันมีความ erotic ให้มันมีความเซ็กซี่ เพิ่มขึ้นไปจากเดิม อันนี้อันนี้แอบคิดแบบย้อนย้อนแย้งกลับ คิดแบบแย้งแย้งจากนี่นะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโหกูจิ๊บดูกี่โชว์กี่โชว์ก็อวยหมดเลยอ่ะงั้นแอบคิดนิดนึงว่า สมัยก่อนเขาจะเต้นรำแบบนี้จริงไหมอ้างอิงท่ารำท่าเต้นจากไหน อ่า ตั้งเป็นคำถามแต่มันสวยแหละ เฮ้ และเอกลักษณ์โชว์ของบัณฑิตอีกอันหนึ่งนะที่ Krujeep ชื่นชมเขานะก็คือว่าเขาทำ blocking ทำแถว pattern ได้แบบ ไม่น่าเบื่อ เก๋ดี จะต้องมีเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออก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 เข้าเข้าอะไรเงี้ย อ๋อนี่ไปใส่สูทมาแล้วเป็นเหมือนแบบ ไปงานเอ้ยไอ้ผ้าที่พาดอยู่มันไม่หลุดด่ะทุกคน เออต้องมีอะไรล็อกไว้แน่ๆเลย หรือยังไงอะทำไมมันไม่ เออเออลีละเออเออเอออุ้ยโพกโอก เออ คุณรู้ไหม จี้บีเนี่ยขอตั้งแต่ อี พี สิบ กว่าๆนี่ อี พี หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าคุณที่เพิ่งจะมารีแอคเขาเนี่ย ใจเย็นๆนะทุกคนนะ จี้บีนี่ขอตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ Krujeep สัมภาษณ์น้องเอ็มฉิมเลย อ๋อเป็นเหมือนงานแต่งงานเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวใช่ปะ หรือไง นั่น เป็นการเต้น celebrate มีความเป็นละครเห็นปะ มีความเป็นละครน่ะ อ๋อผ้าติดตีนตุ๊กแกหรือเปล่าเออ หอมแก้มป่ะเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับสำหรับการแสดงชุดจี้บีจี้บี้นะครับก็ ชื่นชมอันดับแรกเลยคุณจิ๊บว่าเสื้อผ้าอาภรณ์เขามีความเป็นพีเรียดสวยงามดีนะครับลีลาการรำการเต้นของนักแสดงก็มีทักษะ skill ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยการทำ pattern การเข้าการออกรวมถึงเพลงก็มีความเป็นอินโดมาเลคาบสมุทรภูเก็ตแฟนตาซีก็ขอชื่นชมผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับรวมถึงนักแสดงที่แสดงได้อย่าง เผ็ดถึงเครื่องแกงใต้มากแม่ <laughs>